สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะคะ แค่เลจะพาเพื่อนๆทุกๆคนเลยมาทำชะอมผัดไข่ใส่วุ้นเส้น เมนูง่ายๆนะคะ ทำกินง่ายๆ มื้อเย็นใครคิดเมนูไหนไม่ออกก็ลองเอาเมนูเมนูนี้ไปทำกันดูนะคะ วัตถุดิบนะคะก็ นี่ค่ะ จะมีชะอมนะคะ แค่เลเด็ดออกหมดแล้วเนาะ ชะอมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ วันนี้จะออกแก่ๆเนาะหาซื้อยาก ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นแค่เลยใช้เป็นวุ้นเส้นสดนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งก็ให้นำไปแช่น้ำก่อนนะ ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ กระเทียมสับสำหรับผัดนะคะ แล้วก็พริกค่ะ เป็นพริกแดงจินดาหั่นซอยนะคะ เดี๋ยวแค่เลยจะ เอ่อใส่ใส่ไปกันเลี่ยนนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยก่อนจะไปรับชมวิธีทำก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะค่ะเมื่อเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะเลยนะคะ ขั้นตอนแรก วันนี้แสงจะออกดำๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ฝนเพิ่งตกเพิ่งหยุดไปนะคะ ท้องฟ้ายังครึ้มๆอยู่ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะตั้งให้น้ำมันร้อนเลยนะคะ ค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่ไข่เราเออใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เมื่อไข่เราสุกแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไป แค่เลจะใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมสับหรือกระเทียมตำที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปผัดเลยค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่วุ้นเส้นที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าหากว่ามันแห้งไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่น้ำเปล่าได้นะคะ นี่ใส่ได้นิดหน่อยนะ อย่าใส่เยอะนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะผัดให้วุ้นเส้นสุกก่อนเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราผัดจนวุ้นเส้นสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเราจะมาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แค่เลจะปรุงรสแค่นี้นะคะ จะไม่ใส่รสดี ไม่ใส่ผงชูรส แล้วก็ไม่ใส่น้ำมันหอยนะ ใครชอบก็สามารถปรุงได้ตามชอบเลยค่ะ แค่เลจะเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใส่เพิ่มสีสันนะ วุ้นเส้นของเราจะได้ไม่ดูใสๆจืดๆเนาะ สุดท้ายนะคะ ใส่พริกที่เราเตรียมไว้ พริกซอยใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยชะอมค่ะ ชะอมเนี่ยเขาจะสุกง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นต้องผัดสุดท้าย ผัดไม่ต้องนานค่ะ นี่ค่ะ เมื่อพอชะอมพอสลบก็พอนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ยกลงไปจัดจานได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ใส่ชะอมนะคะ น่าทานไหมคะ ใครที่คิดเมนูไหนไม่ออกนะคะ ก็ลองเอาเมนูชะอมนะคะ ชะอมผัดแบบนี้นะคะ ไปทำกันดูค่ะ ง่ายๆค่ะ ในส่วนของรสชาติเนี่ยสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแคเลด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ